สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม blue archive กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานเราเปิดกาชาโมโมอิไปนะครับวันนี้เราก็เปิดกาชาตู้มิโดริกันต่อเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมอ่ะ เมื่อวานถือว่าดวงดีไหมก็ดีนะ6 multi ได้ตัวละครใหม่2ตัวถึงแม้จะหลุด rate ก็ตามนะครับผม วันนี้หวังว่า เราจะได้ตัวละครมิโดริมาอย่างที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับผม7 multi หลังจากนี้หวังว่าเราจะไม่เกลือกันมากขนาดนั้นนะครับผมไปงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม multi แรกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม Let's go มาบัวคาย ผมรู้ว่าคุณทำให้ผมได้ มาเลย multi แรก โอ้โถเอ้ยถ้ามันออก multi แรกเหมือนโมเออีคลิปที่แล้วก็จะดีกว่านี้นะครับผมแต่ชาเสียดายจัง โอเค โอ้โห ประเดิมด้วย multi เกลือๆกับเกม
小さいからって舐めないで。
blue archive ที่เราคุ้นเคยนะครับผม
将来性はものすごいんだから。
ประเดิมด้วย multi นี้แสนจะคุ้นเคยกับ9ฟ้า1ทองนะครับแม่งเอ้ยกูจะเป็นอย่างนี้กันแล้วอ่ะ multi ที่2ดีกว่า ผมจะเกลือจริงๆเหรอวะถามจริงจะเกลือไปจนถึง3ปีเลยเหรอฮะ กูดูทรงแล้วว่าน่าจะใช่นะครับ3ปีภาพก็น่าจะไม่ต่างกันจากอย่างนี้มากมายนักหรอกนะครับผม มันก็ไม่น่าต่างกันมากอะ ดูจากทรง อ่ะดีกว่าเมื่อกี้นิดหน่อย
避難任務の延長ですね。
อันนี้ 8ฟ้า2ทองก็นิดนึงที่ดีกว่าเดิมนิดเดียว
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
อ่ะ multi ที่3นะครับผม2 multi ผ่านไปอย่างรวดเร็วเข้า multi ที่3แล้วหรอวะเนี่ยถามจริงบัวใครกูถามจริงๆนะ จะมีสักตัวหรือไม่อย่างไรและมันก็ยังจะฟ้า อาโรนา อาโรนาครับเฮ้โอ้โห ดีกว่าเมื่อกี้อีกอะอันนี้4 ทองนะครับผม
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
อ่ะ 6 ฟ้า4ทอง
お腹が空いたら
ก็ดีกว่านี้เมื่อกี้นิดนึง
いつでも私に言ってくださいね。
อ่ะ หมดที่4นะครับผม ไปกันอย่างรวดเร็ว จะมีลุงออกให้ผมสักใบไหมฮะ เซ็ง เซ็งจริง อ่ะก็ดีกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงอันนี้5ฟ้า5 ทอง
の方がより自然かもです。
ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงอ่ะ
はじめまして。
ปกติไปกันต่อที่ multi ที่5นะครับ แม่งเคย5 multi เขาให้แล้วแต่กูยังไม่ได้อะไรเลย โอ้โห วาด5แล้วนะ เอ้ย มา มิโดริ
ゲヘナ
มา
給食部のジュリと言います。
multi ที่ 5 หวังว่าจะได้นะครับในคลิปนี้มันต้องมีสักตัวละวะ
お腹が空いたらレッドウィンター連邦学園。
อย่าหลุด rate นะเพราะว่าคลิปที่แล้วโมโมอีหลุด
レッドウィンター連邦学園。
rate ไปตั้งเยอะเลย คลิปนี้
ゲヘナ学園
มิโดริ อย่าหลุดนะครับ
給食部のジュリと言います。
สปางทีอย่าหลุดนะ
ご主人様と一緒に
ขอละ
楽し
ได้โปรด
説明や解説が必要な。
มา ใช่ไหมใช่ไหมวะใช่ปะวะใช่ ว้าวโอ้โหโอเค ใช่นะครับแม่งเอ้ยผมไม่เคยเห็น background นั่นก็จริงแต่ผมก็ลุ้นอยู่ไงว่าแบบใช่ผมมันถูกใช่ไหมคือแบบผมคิดอยู่แบบ background อันนี้มันใช่หรือเปล่าอะไรครับผมก็คำตอบคือใช่นะครับ โอ้โหดีจริงๆดวงผมวันนี้ดวงมันมาดีกว่าโมโมอิคลิปที่แล้วอ่ะในเมื่อเราตั้งโควต้าไว้กันที่7 multi นะครับผมส่วนงั้นไหนๆก็เหลืออีก2โควต้าเราก็เอาไปเปิดให้โมโมอิละกันนะครับมิโดริผมโอเคแล้ว ไปกันต่อกับตู้โมโมอิ
小さいからってなめないで。
ดูซิว่าอีก2 multi หลังจากนี้
将来性はものすごいんだから。
จะได้หรือเปล่านะครับผมมาได้มิโดริแล้ว happy ตอนนี้ happy มาก เหลือแค่นักร้องสุดแสนจะ famous คนนี้นะครับผมที่แบบร้องเพลงได้ทุกเพลงในบนโลกใบนี้เนาะอ่ะไปกันต่อแล้วผมกับอีก2 multi สุดท้ายในคลิปนี้นะครับไป ลุย จะออกไหมจะออกไหมจะออกไหมปั๊บ โอเคฟ้าอีกแล้วนะครับ อาโรน่าก็หยิบแฟ้มฟ้ามาให้ผมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะชีวิตนี้
Nice.
เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอใช่เหรอ spark ติดกัน2ทีติดเลยเหรอถามจริง Are you for real และตัวที่7เหมือนกันด้วยไม่ใช่อะไรเลยคือตรงตัวที่7เหมือนกันเป๊ะเหมือนมิโดริเมื่อกี้เลยใช่ไหมใช่นี่คือจบเลยนะเว้ยเข้าใจปะใช่นี่คือจบนะครับแบบ success มากๆเลยในคลิปนี้คือได้ทั้งคู่เลยอย่าหลุดเลนอย่าหลุดอย่าหลุด โคฮารุโอ้ยแม่ง จะจบคลิปดีอยู่แล้วเชียวถ้าได้โมโมอิมาโคฮารุมาทำไม โอ้ย โอเคไปกันต่อนะครับผมอ่ะ multi สุดท้ายในคลิปนี้นะครับจะได้เมื่อวันนี้แม่งเอ้ยโคฮารุหลุด rate เนี่ยตู้เธอเป็นตู้เดียวเลยเว้ยที่ผมหลุด rate ยับยับเลยอ่ะตู้อื่นแม่งไม่หลุดตู้นี้หลุด เหลือเชื่อหลุดมา3ตัวแล้วนะกับตู้โมโมอินะครับผมมิโดรินี่คือแบบเปิดปุ๊บออกเลยจบเลยและก็ใช่นะครับตามยถากรรมก็คือหลุด rate และก็ไม่ได้
花子です。
เจ็บ multi ในคลิปนี้กับมิโดริก็ถือว่า success มากๆเลยแต่โมโมอิไม่ออกซะอย่างนั้น
これくらいノリよくよろしくお願いします。はい。
แต่เพชรผมเหลือดิอ่ะไปเปิดให้มันหมดไปเลยละกันนะครับผมmulti ที่8เนาะไหนๆก็มีเพชรเหลือแล้วอ่ะเปิดไปเลยละกัน เอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วเป็นอย่างที่คิดนะครับ เป็นอย่างที่คิดเลยโมโมอินะครับผมไม่ออกใช่ นั่น ดูสภาพดูมันทำนะดูไว้นะเนี่ยเกลือเนี่ยคือเกลือคุณภาพเลยแม่งเอ้ยไม่ได้เลย เนี่ยตู้นี้เป็นตู้เดียวหลุดเลน3ทีแล้วตู้โมโมอิอ่ะมิโดริเปิดมาปุ๊บได้เลยคือง่ายมากทำไมวะไม่เข้าใจทำไมตู้นู้นแม่งออกง่ายแล้วทำไมตู้นี้แม่งออกยากวะกูไม่ get rate ไม่ก็เท่ากันนะเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้มา1ตัวจาก2ตัวที่เราต้องการ โอเค อย่างน้อยก็ได้แล้วอันนี้คลิปนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมก็เอาไปใช้งานได้นะครับ หลังจากนี้สิจะทำยังไงดีเก็บเพชรยังไงดี3 ปีก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับบัวไค ผมก็ต้องเก็บเพชรไปเปิดตู้ชิโรโกะเทเลอร์กับลุงโฮชิโนะร่างมอต้นก็นะต้องเก็บเพชรอีกต่างหากไม่รู้ว่าเพชรผมที่ต้องเก็บมันจะพอหรือเปล่าหรือผมต้องเปิดรอบการันตีอีกแล้วไม่แน่ใจหรือผมต้องเติมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็หวังว่าบัวไคจะใจดีกับผมมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงจะดีมากเลยเพราะว่าผมเจ็บมาเยอะแล้วนะครับกับเกมนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปหน้ากับเกมบัวไคจะดวงดีกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ที่ท่านะครับสวัสดีครับ